ความเป็นจริงที่ยังไม่มีการพิสูจน์ตัวเองจะสรุปได้ไง ฟังแค่เขาพูดมา
ยังไม่เคยจะเจอยังไม่เคยพูดจาเราเองยังไม่เคยจ้องตา เธอจะรู้ได้ไง
อะไรที่มันจริงไม่จริงได้ยินมาแค่ไหน
อะไรที่เขาว่ากันไว้อย่าปักใจง่ายได้
อะไรที่มันเป็นตัวฉันได้ยินมาแค่ไหน
ฉันไม่รู้จะพูดอะไรนอกจากจะเชื่อฉัน
มาเลย ใจเธอที่ค้นไปถึงหัวใจ เลย เข้าใกล้ๆกันมาพิสูจน์
มาเลย หากของใจตรงไหนมาดูให้เคลียร์เลย ฉันใจเธอมาพิสูจน์ ความเป็นจริงก็เธอยังไม่เคยรู้จักเธอเองยังไม่เคยรู้ใจ รู้ก็แค่หน้าตา
ยังไม่เคยจะเจอยังไม่เคยพูดจาเราเองยังไม่เคยจ้องตา เธอจะรู้ได้ไง อะไรที่มันจริงไม่จริงได้ยินมาแค่ไหน
อะไรที่เขาว่ากันไว้อย่าปักใจง่ายได้
อะไรที่มันเป็นตัวฉันได้ยินมาแค่ไหน
ฉันไม่รู้จะพูดอะไรนอกจากจะเชื่อฉัน
มาเลย ใจเธอที่ค้นไปถึงหัวใจ เลย เข้าใกล้ๆกันมาพิสูจน์
มาเลย หากของใจตรงไหนมาดูให้เคลียร์เลย
ฉันใจเธอมาพิสูจน์ มาเลย ใจเธอที่ค้นไปถึงหัวใจ เลย เข้าไปใกล้กันมาพิสูจน์ มาเลย หากคงใจตรงไหนมาดูให้เคลียร์เลย ฉันใจเธอมาพิสูจน์ มาเลย ใให้เธอได้ค้นไปถึงหัวใจ เลย เข้าใกล้ๆกันมาพิสูจน์ มาเลย ขัดข้องใจตรงไหนมาดูให้เคลียร์เลย ฉันจะให้เธอมาพิสูจน์
แกรนพันวลบนะฮะและกั้งหมายเลข3กับเพลงท้าพิสูจน์
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีแกรน
สวัสดีค่ะพี่เอกกี้
เธอ สุดฤทธิ์เลยนะ <laughs> ยังไง
ป้ามาเยือนทั้งที
เป็นรุ่นพี่
ค่ะรุ่นพี่รุ่นพี่
เรายังไม่ถึงขนาดรุ่นนั้นนะฮะแกรนยังไงพูดถึงน้องกั้งหน่อย
ต้องบอกว่ากั้งเป็นคนที่น่ารักมากแล้วก็คือตั้ง อะไรจ๊ะ คือมีความตั้งใจสูงมากแล้วก็คือเห็นกั้งเนี่ยเราจะนึกถึงตัวเองเวลาที่ชอบซ้อมเต้นบ่อย
แสดงว่าซ้อมกันบ่อยใช่ไหม
ๆซ้อมเต้นค่ะ
เฮ้ยทำไมต้องไปโกรธเขาล่ะ
อ๋อ
ซ้อมเต้นค่ะพี่เอกกี้ค่ะ
เห็นมีเลื้อยมีกอดกันซ้อมบ่อยมากเลยใช่ไหม
ซ้อมเต้นค่ะ
อ๋อโอเค
มันเป็นการแสดงค่ะพี่เอก
การแสดงนะ
ค่ะ
โอเค ผลงานของเราอัปเดตซิ
ผลงานก็มีคุ้มนั่งครวญทางช่อง 5 ที่เพิ่งจบไปค่ะ
ครับเพิ่งจบไปเล่นร้ายเลยเนาะเรื่องนี้
ใช่ เป็นร้ายแต่เป็นร้ายแบบตลกโกะกัง
โลโก้กัง
โกะกังคือใส่ความเป็นตัวเองเข้าไปใช่ค่ะ
ชอบสับครับ อ่ะ แล้วมีเรื่องต่อไปยังไง
เดี๋ยวก็จะมีเรื่องต่อไปแต่ว่าเราพลิกมาเป็นนางเอกแล้ว
ครับ
โอ้ย
กลับมารับ
<laughs> ยังไงฝากติดตามด้วยละกันค่ะเพราะว่า
ติดตาม
เปิดกล้องประมาณปลายพฤษภาคมนี้
ครับผมนะฮะได้ชมเมื่อไหร่ก็ยังไงแจ้งแล้วกันเนาะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
นะฮะต้องขอบคุณนะฮะศิลปินรับเชิญรุ่นพี่ด้วยแกรนพรวรสครั
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ
บ โอ้โห ร้อนแรงมากนะฮะสำหรับโชว์นี้นะฮะเป็นยังไงบ้างครับพี่ม้าครับ
ทำให้เราเชื่ออีกแล้ว มันจะเป็นคู่ดูโอที่แบบว่ากลมกล่อมมากๆเลยทีเดียว ดูแล้วมันแบบไปด้วยกันได้ดีดีเลยทีเดียวนะคะ นั่นก็เพราะว่าซ้อมกันเยอะ การที่เรา <laughs> ถูกไหมการที่เราซ้อมกันเยอะๆเนี่ยมันก็จะเป็นสิ่งที่ดี มันก็จะทำให้กั้งเนี่ยไม่เคอะเขินเมื่อเวลาแสดง ซึ่งมันดีมากมันดีมากมันทำให้เราเชื่อเลยนะว่าต้องเลื้อยกันไปก็ต้องแบบแม่ ลมหายใจนี่แทบปะทะกันเลยนะทีเดียวเชียวนะเนี่ยดูดีหาดีมากๆเลย ต้องบอกว่าทั้งหมดทั้งปวงที่คุณทำเนี่ยมันได้อารมณ์มันได้อารมณ์คนดูเนี่ยที่นั่งดูอยู่อย่างเงี้ยมีความรู้สึกว่า มันใช่เลย แล้วก็ทุกอย่างมันแบบคมชัดมากๆเลยทีเดียว เป็นคนมีเสน่ห์มากๆนะคุณนะ ขอให้โชคดีค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอเชิญพี่เพชรครับ
กระอึง KANG กระอึง
ครับครับพี่ก็หาวิธีสะกดได้ไปเรื่อยนะฮะ
กั้ง เมื่อมีคนชม และมีความสุขก็ต้องรับข้อติบ้างนะครับ คือประเด็นสำคัญเนี่ยนะถ้าสมมุติว่าตัวพี่เองเป็นหมอนะฮะให้วินิจฉัยโรคว่า กั้งเป็นอะไรเนี่ยตอนนี้เนี่ยนะครับจะแนะนำว่ากั้งนะครับสิ่งมีอยู่2อย่างที่ต้องขยันมันนะครับคือเรื่องการฝึกสเกลและอันที่2คือต้องออกกำลังเยอะๆนะฮะเพราะว่าตรงนี้เนี่ยมันเอฟเฟกเห็นว่าเวลาเราเต้นแรงๆนะครับแล้วขึ้นช่วงโน้ตสูงเนี่ยจะคุมโน้ตได้ไม่ค่อยดีเลย นะอันนี้เป็นการเขาเรียกติเพื่อก่อนะครับแล้วก็ที่พูดไปเนี่ยเพราะอยากให้ทุกๆคนแหละมีพัฒนาการที่ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดแต่ถามว่าโชว์วันนี้สนุกแล้วก็กลมกล่อม นะครับก็แล้วก็ดูอย่างที่พี่มาพูดอะดูแล้วก็โอเคเชื่อว่าสองคนนี้เหมือนกับเป็น ดูโอ จริงๆนะครับโชคดีครับ
ขอบคุณครับ
พี่โจครับ
ก็ต้องบอกกับกั้งตรงๆว่าดีใจที่เลือกกั้งมาจริง ๆนะครับ เพราะว่าการผิดหวังในตัวกั้งเนี่ยมันน้อยมากๆ และต้องพูดจริง ๆ ว่าสำหรับเพลงนี้พี่เข้าใจว่าสเกลที่พี่ม้าพี่เพชรเนี่ยพูดหมายความว่าไง เพราะว่าการที่ร้องเพลงผู้หญิงและผู้ชายในคีย์เดียวกันเนี่ยมันต้องปรับคีย์ค่อนข้างยาก และคุณก็อยู่ในคีย์นั้นได้ดีสำหรับพี่เพราะว่าพี่เป็นครูสอนเต้น ซึ่งคนไม่ค่อยรู้จัก นะครับคิดว่าเป็นบ้าบออะไรก็ไม่รู้นะเขาก็เวลา คอมเมนต์เรื่องเต้นโดนด่าตลอดนะครับ ก็ต้องบอกว่าขอแนะนำตัวเองหน่อยพี่ก็สอนเต้นเหมือนกันนะครับจะต้องบอกว่า
เมื่อกี้เห็นละครเวทีสี่แผ่นดิน
จะนะครับ
The Musical ไหมเป็นคนคิดท่านะเนี่ย
ก็ตอนนี้ ก็ขอคุยนิดนึงนะครับเดี๋ยวคนจะบอกว่าไอ้นี่มีสิทธิ์อะไรจะมาคอมเมนต์เรื่องเต้นรู้เรื่องอะไรมากมายหัวงอกอย่างนี้
ครับผม
เราจะพูดต่อถ้าเต้นนะครับ synchronize และ combination การ movement isolation perfect ถือว่าชั้นเลิศเลยนะครับ การเลื้อยระหว่างกันซึ่งกันและกันดูไม่อุจจาดแต่ดูเป็น art มากๆนะครับ ถ้าให้เปรียบท่าเต้นนี้เหมือนงูสองตัวเลื้อยมาเจอกัน แล้วก็บิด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 ปั่นแล้วก็เกิดความสุขเป็นงานศิลปะที่ดีที่กั้งทำในวันนี้ครับพี่ขอชื่นชมจริง ๆ ครับ
ขอบคุณครับ
เอาละครับมาถึงเซเลบของเรานะฮะ
ขอเชิญคุณปนัดดาเรืองวุฒิครับผมเป็นยังไงบ้างน้องกั้ง
ก็ก่อนอื่นคงจะต้องชมก่อน เพราะว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยการที่จะต้องมาร้องเพลงกับศิลปินรุ่นพี่ แล้วก็โด่งดังมาแล้วด้วย ความตื่นเต้นมันต้องมีแน่นอน แต่ว่าน้องกั้งทำได้ดีมากเลยค่ะ แล้วก็ที่สำคัญคือน่าจะวอร์มกล้ามเนื้อมาดี เพราะว่า นะคะชะทุอันนี้ดีกว่าไหมคะ
อันนี้เชี่ยวชาญนะฮะ
อันนี้ดีกว่านะคะแล้วก็ ดูบนเวทีเนี่ยเราไม่ได้ดูเหมือนกับแบบว่าแค่เป็นการร้องเพลงด้วยกัน แต่มันเหมือนกับเป็นการ entertain เป็นการ แสดงให้เห็น แต่ถ้าเกิดว่าแหมถ้าเปรียบเทียบเป็นแบบเรทติดบวก 19 19 บวกขึ้นไปนิดนึงก็จะแบบว่าน้องกั้งคงจะยังหนุ่มอยู่แรงยังเยอะอะไรเงี้ยนะคะ แบบว่าบางที <laughs> น้องแกรนเขาอาจจะแบบว่าเลื้อย soft ๆเลื้อยนิ่มๆน้องกั้งอาจจะแบบ
ตึมตั้มตึมตั้มอะไรอย่างเงี้ยนะ
อาจจะ แรง ไปนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นก็แต่ว่า อย่างก็เข้าใจว่าเวลาที่อยู่บนเวทีเราจะต้องเอาพลังทั้งหมดออกมาเพื่อที่จะให้ถึงคนดูที่นี่แล้วก็ถึงคนดูที่บ้านด้วยเก่งมากค่ะกั้ง
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับผม นั่นคือความเห็นจากเซเลบของเราครับผม ถ้าคุณอยากให้กั้งได้ไปต่อเป็น 3 คนสุดท้ายในวันพรุ่งนี้แล้วก็ส่งคะแนนของคุณมาครับ ทาง SMS พิมพ์เครื่องหมายดอกจันตามด้วยหมายเลข 3 แล้วส่งมาที่ 4242899 หรือกดดอกจัน 4930 ตามด้วยหมายเลข 3 หลังจากนั้นกดโทรออก และช่องทางล่าสุดกับการโหวตอย่างรวดเร็วผ่านแอปพลิเคชัน The Star ค้นฟ้าคว้าดาว กั้งหมายเลข 3 ขอบคุณกั้งมากคร
ขอบคุณครับ
ับ ผู้แข่งขันคนต่อไปครับผมวันนี้จับคู่กับรุ่นพี่เดอะสตาร์ดีกรี